เอาเลยครับผมมาพูดถึงตัว Dogs นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะหลังจากที่ เราเจอเรื่องราวนะฮะเลวร้ายนะครับผมกับตัวอื่นๆมานะครับผมเราก็มาทำตัวที่ดูไม่เลวร้ายสักหน่อยนะฮะ กันสักนิดหนึ่งนะฮะ Export Testnet ธรรมดาเลยครับผม ตัว Testnet ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราใส่อีเมลเนาะอันนี้เราใส่ไปแล้วนะฮะกูใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอใส่อีกก็ได้ ตอนนี้มีอะไรทำก็ทำไปฮะ อันนี้เคลียร์เราเคลียร์ wallet แล้วนะครับผม testnet import wallet เคลียร์ใหม่ก็ได้นะฮะแล้วแต่เรา อันนี้ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวปิดแป๊บหนึ่ง ก็เหมือนปกตินะครับผมไม่ได้มีอะไรยากเนาะ ทำตามปกติขั้นตอนปกติทุกอย่างเลยครับ ก็จะมี unlock นะครับผม อันนี้เป็น connect กับ wallet ของเรานะฮะ อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมคือถ้าใครจะ connect จริงๆเนี่ยใช้บัญชีอื่นๆที่ไม่ใช่บัญชีหลักนะครับผม กันความผิดพลาดไปด้วยนะฮะ โอเค ผมกลับมาแล้วนะครับ อันนี้ จำเป็นไหมต้อง connect ผมมองว่าอาจจะต้องจำเป็นต้อง connect นะครับผม เพราะว่า มัน อันนี้นะ มันเป็น testnet นะครับผม เป็น Zipori นะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ กด sync Twitter นะครับผม คือดูให้ดีๆนะ ดูทวิตเหตุการณ์นะครับ อัปเดตข้อมูลส่วนตัวนะครับ โพสต์ชื่นชอบ ยกเลิกการชื่นชอบ ตอบกับรีทวิตให้คุณนะไอเนี้ยอันโพสต์ลบทวิตให้คุณนะครับ แล้วมีส่วนร่วมกับทวิตที่คนอื่น นะครับผม อัปเดตข้อมูลส่วนตัว การตั้งภาพบัญชีของคุณนะครับผม สร้างจัดการและลบรายชื่อและคอลเลกชันให้คุณนะครับผม ซ่อนบล็อกรายงานบัญชีให้คุณนะ ดูที่อยู่อีเมลของคุณนะครับผม ซึ่งติดตามและติดตามบัญชีให้คุณนะครับผม ดูบัญชีที่คุณติดตามนะครับผม อันนี้คือความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับ ที่ต้องระมัดระวังนะ ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้นะครับผมก็ลองดูได้นะฮะโดยส่วนตัวนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่า มันขอน้อยเกินไปเนาะ มันขอเยอะอยู่นะครับผม แต่ ถ้าใครอยากจะลองเสี่ยงก็ลองดูได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะ บอกนะครับผมให้ฟังนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับกับ testnet อีกตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ตัวนี้มันปกติเลยนะฮะ sign in follow นะครับผม claim นะครับผม claim testnet airdrop นะครับผม claim testnet แล้วก็มาใช้ asset ของมันนะครับ ซื้อ asset ของมันนะครับผม แล้วก็ describe asset นะครับ แค่นั้นเองนะครับผม แทบจะเรียกว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะครับผม แต่ความเสี่ยงเยอะจริงนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆจ้ะไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ